นับวันยิ่งเฟี้ยว แม่แอฟ ทักษอรปล่อยภาพเด็ดแคปชั่นอย่างพีคทำไอจีแตก ยังรับบทนางเอกได้สบายๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยมากๆ ทั้งแกร่งและสตรองสุดๆ อย่างแอฟ ทักษอร คนอะไรนับวันยิ่งสวยไม่ส่าง สวยเป๊ะทุกท่วงท่าอิริยาบถ แถมวางตัวดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ จนแฟนๆก็อดลุ้นไม่ได้แล้วสิว่าเมื่อไหร่คุณแม่ที่ยังโสดมาหลายปีจะมีหนุ่มที่ไหนน่าเข้ามาดามใจแม่ได้บ้าง เพราะน้องปีใหม่ก็ไฟเขียวเปิดทางให้ตลอด และล่าสุดก็ทำเอาไอจีแทบแตกเลยล่ะค่ะ กับภาพแม่แอฟ ทักษอรที่ความสวยเกินบรรยายอยู่แล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องพูดถึงแต่ต้องสะดุดทันทีกับแคปชั่นที่แม่เขียนเอาไว้ว่า อยู่กับพี่ลำบากนะ หรือน้องจะทน งานนี้บรรดาแม่ๆเพื่อนๆคนในวงการบันเทิงต่างแห่กันเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ ตกตะลึงกับความขี้เล่นของแม่แอฟที่เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ